ท่านี้คือ ท่าที่จะทำให้กล้ามเนื้อเหนือเข่าแข็งแรงนะครับคือเวลาเรา นั่งลงไปเยอะข้อเข่ามันข้อเข่ามันจะพับเยอะครับเราจะเจ็บ นะครับ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นให้ข้อต่อ การกระตุ้น ประสาทในข้อต่อเข่าให้มันทำงานมากขึ้นก็แค่พับ พับไปแล้วก็ยกกลับแค่นี้เองนะครับ แค่นี้ครับเหมือนเราเนี่ยครับกระดกข้อมืออย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับนะครับ แค่นี้เองนะครับเราจะทำห้าสิบทีนะครับ โอเคครับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวตรงๆนะครับสิบ หนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่เราจะไม่โน้มแบงหน้าครับสิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้าสิบ ทำห้าสิบไปถึงร้อยหนึ่งได้เลยนะครับท่านี้แล้วก็พยายามให้เป็นเส้นตรงให้ได้ ปลายเท้าและก็ปลายเข่าให้เป็นเส้นตรงให้ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนั่งลงนะครับ เอามือ สมมุติอันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ เอามือเกี่ยวข้างๆเก้าอี้ไว้นะครับแล้วก็ยกขึ้นครับ แล้วก็เปิด ออกครับ ยกเข้ามาแล้วก็วางลงครับ หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวก่อนผมหันข้างให้ดูครับ ขึ้น สี่จะเห็นว่าเข่าล็อกตลอดนะครับเวลาเราขึ้นครับ ห้า หกนี่คือการฝึกกล้ามเนื้อหน้าขาและเหนือเข่าให้แข็งแรงครับเจ็ดโดยที่ใช้เข่าน้อยที่สุดครับ แปด เก้า สิบ นี่คือหนึ่งชุดนี่คือหนึ่งเซตนะครับ จำนวนครั้งสามารถเพิ่มนะครับถ้าเบาไปถ้าเราแข็งแรงแล้วเราสามารถเอาถุงทรายหรืออะไรมาถ่วง ก็จะดีนะครับกล้ามเนื้อเหนือเข่าเรา ก็จะแข็งแรงได้เร็วขึ้นครับนี่คือท่าที่ ทำให้กล้ามเนื้อเหนือเข่า แข็งแรงการเจ็บเข่าเราก็จะลดน้อยลงครับ